ทักษิณเปลี่ยนนาฬิกาจากเรือละล0อยล้านมาเป็นเรือละหมื่นก่อนเผยตัวออกสื่อจากรูปทีเ่เผยแพร่ออกมานั้นจะเห็นได้ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรได้ใส่นาฬิกา Patek Philippe นรุนนด r a n d m ต s t e r ช h ร์มส e เล63 00ได้รับการยอมรับจนถูกขนานนามว่าให้เป็นนาฬิกาข้อมือที่มีความซับซ้อนที่สุดในโลกซึ่งมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่100ล้านบาท และก็ประเมินราคารีเซลไว้ที่150ล้านบาทขึ้นไปจากนั้นเพราะว่าในช่วงเวลาก่อนที่เครื่องลงมีรูปหลุดเต็มโซเชียลพบว่าในทักษินมีการสลับเปลี่ยนนาฬิกาอีกครั้งจาก p พเท k p ฟ i ลิปมาใส่ Omega X SW อ็กซ์สว s ต s ป e ดมาสเตในคอร์ริชั่น o บโอเซรามิกมูนสวอชก่อนที่จะออกมาทักทายให้เห็นผ่านสื่อและถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวขอ้ขอบคุามข่ว News